ที่แห่งนี้เป็นเขากู่หลงจงก็คือเป็นสถานที่เที่ยวระดับห้า ห้า เอ เลย กวนอูกับเตียวหุยข้าวโพด เอ่อ ต้าปายเถียน ข้าวโพดนะคะ คือกินดิบๆได้เลย ไป เดี๋ยววันนี้เราออกเดินทางไป เอ่อ ชื่อคำว่ากู กูหลง กูหลงจง
古龙中，对。
กูหลงจง เป็นอะไรวะ กูหลงจงเนี่ยก็คือ เขา ว้าว
这
เขาอะไรอ่ะ เป็นบ้านของขงเบ้งอ่ะ เราก็เรียกไม่ถูกภาษาที่มันใน ในเรื่องสามก๊กอ่ะ พอดีว่าเราไม่ได้อ่านเนาะ ไปเดินทาง 有申诉，
有
申诉来了。
这个上面真菩萨，这是烧香祈福的地方。
诸葛亮他是真真有这个人，
有的，
刘备呢？
有的，有的，都有的。
นี่พี่这个是金瑞姐姐，
嗨，
嘿嘿，金瑞姐姐今天带我出来。
他应该不是出生在襄阳的，他只是在襄阳那块儿。
他可能在我们襄阳这里见到了那个刘备。
是的，呃，去那个三顾茅庐去请他出山，就在这儿发生的。
哦，好，那去看看。
然然后在这儿成家。
哦。
到达目的地古隆中风景区游客。
เขาบอกว่าถ้าเราเข้าเครือข่าย เอ้ยเข้าเคสที่ว่าอายุมากกว่า เจ็ดสิบ เป็นเด็ก แล้วก็มีความต้องการช่วยเหลือฟรีนะคะ
啊，然后添加出行人。
แต่ว่าเรายังช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ ก็ซื้อตั๋วเข้า ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาตามทาง นี่ ป้ายสีเหลืองนี่ เดินไปเพื่อจะไปขึ้น ไปขึ้นรถบัสที่ทางอุทยาน จะเรียกอุทยานก็ก็ได้อะอุทยานเขาจัดไว้ให้นะคะ ที่แห่งนี้เป็นเขากู่หลงจงก็คือเป็นสถานที่เที่ยวระดับ ห้า ห้า เอ เลย เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็เดินมาเพื่อจะมาขึ้นรถบัสเจ๊เล่บุเล่อะ
不累不累，很好。我忘记了。
พี่ที่พามาด้วยแต่งตัวสวยมากใส่ส้นสูงด้วย
哇塞，这么热的吗？
哎，一听那个口音都是东北的人。
เออเคย
嗯，我们仨可以坐一块儿。好，可以。
ก็คือพอขึ้นรถมาแล้วเนี่ยก็หาที่นั่ง这个公交车票多少钱อ๋อก็คือตั๋วเขาจะรวมราคารถบัสด้วย
嗯，如果是我们襄阳本地的市民，他办理了这个旅游年卡的话，来古隆中游玩只需要出二十块钱的这个车费到核心区。李，姓李的李，
อ๋อ 李李子
木，对，李子酸酸的。
李子哎我见过李子不是绿色
你尝一下嘛，
梨子不是栗子，
不是，你你你尝一个，
不是那个梨
尝
尝一下，是我们
的梨。
一尝一个，尝一个，尝一个。
老家的，真的，
不好意思
是我们重庆老家的，
好谢谢您
重庆的，你们是重庆
谢谢
重庆啊，对，
过来的游客是吧？
哎，对对对对，
哦，好，尝一个。
尝一个，
เออ
谢谢谢谢，我不用，没关系。
尝一个，
พี่เขาใจดีมากนะคะให้
这就是没有关系的嘛。
哎呦，
酸不酸
喝一个，
不酸，你把你把尝一下，尝一下。
进去，我来给你拿张纸擦一下。
太好了，我就从来没洗过，直接吃。
黄的对。
变成黄的，
我上周在福州吃是呃红色
红色的，
是是我们老家的，
就是紫红色的，那个是品种不一样，是吧？
对，
酸不酸？
喝一个，你你你，
黄色的，
黄色的，这个熟的是黄的。
哪里的？哪里的？
重庆，重庆。
红的很酸，
哦，
这个黄的是甜的，这个是。
哦哦，
感觉怎么样？
酸，也好，放暑假了，都想跑去重庆。
有点酸。
带青的。
太红了都软了都不好吃。
好，谢谢你。
襄阳作为三国文化的策源地，隆中也是非常非常一个核心的一个要素了啊，一个景区。
บรรยากาศวันนี้ก็คือฝนเพิ่งหยุดไปค่ะ มันก็จะชื้นๆ เย็นๆหน่อย แต่ก็คนไม่ค่อยเยอะค่ะ ไม่แออัดมากเท่าไหร่
好，咱们参观完了，往这边走。这个地方呢，就叫做躬耕田啊。现在在水面上插的这个叫做水稻，它也会经常种一些应季的
เออ
这个农作物啊。那么在它收割之前，这里之前种的是油菜籽。
อันนี้คาดว่าจะเป็นสะพานที่ขงเบ้งเดินสวนกับ
阳啊，并不是现在的河。
ไม่ใช่ที่เล่าปี่เดินสวนกับพ่อตาของขงเบ้ง
好，这座桥呢，名字叫做小虹桥啊，它也是诸葛亮在隆中隐居的时候呢，经常会出入的一个必经之桥。那么在三国时期，它其实是一座木桥。现在的这座石板桥呢，是明朝时期啊，在这个修复上来。那么在中国近代也会不停的修缮。这座小虹桥其实，嗯，在历史上是非常有名的一个小典故啊，就是诸葛亮和他的岳父，
嗯
岳岳父您知道是什么意思吗？
知道是太
他老婆的爸爸。
太太的爸爸。
对，那么刘备带着三兄弟第二次来请诸葛亮的时候呢，啊，上山了之后依然是没有见到诸葛亮的，
嗯อ๋อ
只见到了诸葛亮的弟弟诸葛均。那么当诸葛均跟他说啊，我哥不在家，您先回去啊。
嗯
那么就在下山的这段路上了，在小虹桥这里，那么刘备遇见了一个风度翩翩的，而且一听就非常有文采的人。
嗯
那么这个人为什么是这样？因为这个第二次他们来的时候，整个的隆中是漫山的大雪，那个时候已经是冬季了。
嗯
那么遇到了所遇到这位老者，他叫他姓黄啊，是我们襄阳市的大家族黄家黄承彦老先生。他当时骑着小毛驴，嘴里呢吟唱着“骑驴过小桥，独叹梅花瘦”。
อ๋อ 骑驴过小桥
对，骑驴过小桥就是那个，
啊，骑驴啊
对，骑着小毛驴。
啊嗯
所以说，看到山上啊星星点点的这些梅花和雪花一起，他就诗兴大发，
嗯
就吟唱了这首诗。
อ๋อ
那么这刘备一听啊，在这些荒山野岭哈，龙就是襄阳之地，还能够说这样话的人，肯定是非常有文采的啊。他以为就是诸葛亮回来了，
อ๋อ
赶紧上前去迎拜。
误会了
对，问您是不是诸葛亮？这个时候黄老先生就哈哈大笑说：“我不是诸葛亮，我是他的岳父啊，黄承彦。”
อ๋อ
所以说就在这里闹了一出啊，错把岳父当女婿的这样一个笑话。
อ๋อ คือสะพานสะพานเสี่ยวหงเฉียวเนี่ยเป็นสะพานที่เล่าปี่เนี่ยขึ้นมาที่เขานี้เพื่อจะมาเรียนเชิญเอ่อขงเบ้งไปร่วมบรรณาธิการการรบของของคณะของเล่าปี่แต่ว่ามาสองครั้งก็ไม่เจอสามครั้งไม่เจอในครั้งที่สองเนี่ยเล่าปี่มากับพรรคพวกได้เดินสวนกับบุคคลหนึ่งซึ่งดูบุคลิกลักษณะเนี่ยเหมือนเป็นนักปราชญ์ก็เข้าใจผิดไปว่านั่นคือขงเบ้งแต่จริงๆแล้วคนนี้เป็นพ่อตาของขงเบ้งนั่นเองเป็นสะพานที่มีประวัติส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยที่ฝั่งขวาเนี่ยที่ที่เป็นร่มสีแดงนะคะเนื่องจากช่วงนี้มันเป็น วันที่ พรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศจีนครบรอบหนึ่งร้อยปีเขาก็ ทำเพื่อประดับประดาเฉลิมฉลองให้กับประเทศจีนค่ะ
现在真正的草庐已经不存在了，只有一座石碑立在那里。
อ๋ออันนี้ก็คือบ้านพักที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะแสดงถึงการใช้ชีวิตของขงเบ้งตอนที่ เป็นหนุ่มๆ แต่ว่าบ้านบ้านเดิมนี้จริงๆไม่อยู่แล้วนะคะอันนี้เขาสร้างขึ้นมาใหม่เชื่ออยู่เหรอ
哎，看到吗？两张，两张。
คือ ถ้าเรามองเห็นเนี้ยบ้านเราจริงๆเรียกเกวียนใช่ไหมทุกคนเกวียนคือตอนแรกที่ทาง ภรรยาของขงเบ้งเนี่ยตอนที่เขาตกลงจะคบกันเป็นแฟนจะแต่งงานกันเนี่ยเขาก็บอกว่าคือไม่นั่งเรือนะคะ ไม่นั่งเรือไม่นั่งม้าไม่นั่งเกี้ยว ดูซิว่าคุณจะพาฉันออกจากบ้านยังไงก็คือพูดง่ายๆมารับตัวเจ้าสาวอ่ะขงเบ้งก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกจนสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็น ตัวเนี้ยที่บ้านเราเรียกว่าเกวียน ก็คือเขาเกิดไอเดียจากว่าเขาเห็นที่นาแถวนี้เขาทำนาใช่ไหมคะแล้วก็จะมีมีวัวมาลากมีวัวมีควายมาลากเขาก็ออกแบบตัวนี้ขึ้นมา
还有卧房啊，还有卧房。我们这样的一个面积，可以说是是他们俩成亲，据说就是这么个智慧啊。诸葛亮提了三个要求啊。
祝红色这个是祝那个
啊，许愿呐，
学就是希望孩子学习的好。我我猜，等一下问导游。
是吗？亮的状元，这是状元的帽，金榜题名，学业有成。
มาขอพรแล้วก็ ติดแท็กสีแดงนี้บนต้นไม้เพื่อ ให้สมปรารถนาสมหวัง คือเขาบอกว่า ตอนที่เล่าปี่มา
就是是一个真的是。
เชิญ ขงเบ้งให้ลงเขาไปร่วมงานด้วยเนี่ยเอ่อเตียวหุยไม่ค่อย happy เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าเล่าปี่เนี่ยก็อายุสี่สิบกว่าแล้วตอนนั้น แล้วก็ขงเบ้งก็แค่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่ะแต่ทำไมต้องให้ลูกพี่ฉันเนี่ยพี่ใหญ่ฉันเนี่ยมีวุฒิภาวะมากกว่าก็ต้องมาเรียนเชิญแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนเก่งมากไงทุกคน
这个地方呢，就是诸葛亮的卧室啊。那么我们所能够看到正厅中间的这一个，就叫做我们现在叫床，那个时候呢不叫床，叫榻，床榻啊。
อันนี้ก็คือเตียงที่สมัยก่อนนั่นแหละ แต่เขาเรียกว่าท่าเพราะว่าก่อนที่จะนอนตอนคืนอ่ะเขาก็จะเอาโต๊ะขึ้นไปตั้งแล้วก็กินชาแล้วก็พูดคุยกันแต่ว่าพอจะนอนก็เอาโต๊ะลงมาแล้วก็เอาผ้าปู อันนี้เป็นที่ที่เรือนรับรองที่ณวันนั้นเนี่ย เล่าปี่มาเรียนเชิญ ขงเบ้งนะคะ ภาพนี้ภาพซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพที่มาครั้งที่หนึ่งไม่สำเร็จ ครั้งที่สองไม่สำเร็จ จนถึงครั้งที่สามเนี่ยก็ สำเร็จ แต่จริงๆแล้วเนี่ยขงเบ้งเป็นคนเก่งนะคะ เขาก็เลือกเหมือนกันว่าเขาจะอยู่ก๊กไหน จึงพิจารณาจาก ความสามารถของของของเล่าปี่แล้วก็ดูว่าเขามีความตั้งใจไหมก็เลยทดสอบถึงสามครั้งนะคะ จนยอมไปลงเขาไปกับ เล่าปี่ ส่วนด้านหน้า ข้างนอกเนี้ย ในระหว่างที่ลูกพี่คุยธุระกันอยู่ก็กวนอูกับเตียวหวยก็ยืนรอนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกก็เลยยืนรอตากฝน ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งขวามือเนี้ยเขาบอกเป็นต้นไม้แปลกมาก ถ้าเราไปจับมันอ่ะ มันจะเป็นมันจะขยับได้เหมือนมันแบบจักจี้อ่ะ แต่เมื่อกี้ก็ทดสอบโดยการมีคนไปยืนจับดูแล้ว แต่ว่ามัน มันขยับนิดนึง แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเขาเขย่าหรือว่าอะไร แล้วมันมันไม่ชัดไงวันนี้ฝนมันตก ตุ้งลงมา
你莫吓我啊！
ใจไหลใจไหลใจไหล <laughs> ส่วนต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าสามต้นนะคะ ตรงกลางเป็นต้นไม้โบราณ ตรงกลางเนี่ย เป็นเล่าปี่
走吧，我的伞大一些，
ฝั่งขวาเป็นกวนอู
小心啊！
ฝั่งซ้ายเป็นเตียวหุยค่ะ ลักษณะต้นไม้ก็จะบอกบอกถึงบุคลิกนะคะ
所以说，在他为了蜀汉江山统一的这一个过程当中，可以说真正的是鞠躬尽瘁啊。那么，凡是在他打仗经过的地方，啊，在他去世之后，老百姓为了怀念他，都很多都自发的为他来立庙修祠，所以说才会有这么多的武侯祠。
อืม
卧龙先生，最出名的很多成都了。
对，最出名的
คือนี่นะคะเป็น เอ่อถงจัวใช่ปะถง
铜铜，对。
คือเป็นเป็นรูปปั้นทองแดงที่สร้างขึ้นมาขนาดความสูงเท่ากับความสูงจริงของขงเบ้งเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็พัดตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของขงเบ้งจะถือติดตัวตลอด เป็นของที่ภรรยาเขามอบไว้ให้ก็เลยแบบถือติดตัวนะคะ รอยที่มันสึกๆจางๆลงไปเนี่ยคือคนเอามาถูนักท่องเที่ยวมาถูถูถูเพราะว่าต้องการจะซึมซับความรู้จากขงเบ้งค่ะทุกคน
从山东呃开到山东，在石家庄去，这个是在隆中山的商人，这就是诸葛亮出山之后，舌战群儒，在除此之外，这个是里面。运筹帷幄，想思考问题的时候，你就删一删。
好吧。
是米做的呢，要不你闻一闻，看一看。刚刚我们讲叫什么黄月英是吧？有一种黄酒，名字叫月英醉。你尝尝，你闻一闻，不尝，你闻一闻。一会儿要开车，我不能喝。
对，你呢？你呢？ฝนตกหนักเลย ทุกคนวันนี้ที่เซียงหยางนะคะ อาหารที่เรากินเนี่ยก็จริงๆก็มีหลากหลายแต่ค่อนข้างเผ็ด ดูจากปากเนี่ยเผ็ดแดงมาก ที่เรากินไปก็คือเซียงหยางหนิวโรเมียน แต่ว่าเราถ่ายรูปไม่ทัน เดี๋ยวเราแปะรูปไว้ให้เนาะ ในไลน์อาหารก็คือแบบเด็ดมาก แล้วก็เผ็ดชา ตอนนี้ก็คือกินนี่กาแฟล้างปาก มาเซียงหยางนี่คือก็มีหลายหลายจุดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ อย่างที่เราไปมาก็คือจะมีบ้านของขงเบ้งนะคะ ก็เป็นบ้านเดิมจริงๆของขงเบ้งก็ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดที่เซียงหยางหรอก แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตเนี่ย ก็ติดตามคุณลุงไปอยู่ที่เซียงหยาง แล้วก็ไปเติบโตที่นั่น จนถึงวันที่เล่าปี่เนี่ยมามาเรียนเชิญให้ไปร่วมงานด้วยนะ ส่วนเซียงหยางหนิวโรเมียนเดี๋ยวแปะรูปให้เหมือนเดิมจ้ะ